สวัสดีวันนี้อาจารย์แสงทองจะมาแนะนำวิธีการประกอบฮาร์ดดิส SSD รุ่นใหม้ ที่หเห็นให้คอมพิวเตอร์ไวขึ้นห้อยเท่านเนาะอ่าคือฮาร์ดดิสก์ที่พันมาคือเป็นเอสดี SD d มันจะเห็นเรียกช้านะแต่ตัวนี้จะเป็นตัวเอสด็เี่ยังก็ SSD เนาะนม่นว่าอะรอ่าที่เป็นฮาร์ดดิสกรุ่นใหม่เห็นเรียกไวค้นหาไวนะตัวนี้นะขนาดน้อยเบาบางนะ ขบจุอยู่ที่108กิกสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะส่วนตัวนี้เอาตัว์ดิสนี้มาประกอบสนินะหลังจากนั้นเราก็มั่งเอาซองหัวซีดีออกเพราะว่าปัจจุบันนี้บมค่อยได้ใส่ละหัวซีดีเนี่เอามันออกไปแล้วก็เอาตัว์ดิส S S D นี้มาประกอบใส่ หรอว่ามาประกอบมาติดตั้งสายส่งหัวอ่านซีดีเด้อตอนนี้การเสียงของกำลังมั่งเครื่องอยู่หลังจากมั่งได้แล้วเราจะอาตัวน,นี้ประกอบเข้าไปใส่เี่ยรอยสเปกั่งออนไลน์เห็นเรียกไวนะ้เนาะตอนนี้นะจะเห็นให้คอมไวขึ้นหลายเท่าตัวเลยทีเดียว สายมาันเลยคงขอคงขออ่าโบมีโบมีสายนะอันนี้จะเป็นซองเสียบกำลังมากเลยอ่าไข่ฟ้าดันรูมออกแล้วก็ประกอบใส่นะนี่มันวิธีปับรนะบบเครื่องโดยวฮ็ดหให้เครื่องคอมพิวเตอร์ไวขึ้น ปัจจุบันเขาจะนิยมใส่ฮาร์ดดิสก์แบบ SSD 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 เัาจะเห็บเยอกไวนะเบาๆนะน้อยเดียวเบาบางถ้าเป็นฮาร์ดดิสกรุ่นก่อนนี้ประมาณนี้มันจะหนักหลายแล้วตัวนี้เบาเลยเบาที่สุดเลยนะ ssd นะอันนี้จุอยู่ที่ร้อยสิบแปดกิกนะเบาบางเบาที่สุดเลยเกือบโมโหว่าเป็นฮาร์ดดิสเลยนะวัน <laughs> นี้จะมาแนะนำวิธีอณการประกอบตัวฮาร์ดดิส ssd ใส่บ็อกซ์หลังจากนั้นก็จะไปประกอบเซ่ เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กกันประกอบกับคือซิเนาะก็จะมีบอลเสียบนี่เอากข้ปิน้นรวมอันนี้แล้วก็ซุปเข้าไปให้มันตรงกันพอดีอันนี้แล้วก็ซุปเข้าไปกรนะซิดันเข้าไปให้มันเข้ากับบล็อกพอดี เปลี่ยนไงล่ะเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนตัวทัดที่เดิมเลยมันต้องออกกูได้สบรุ่นนี้มันได้มั่งมืดรุ่นนี้มั่งอย่าไ่ปหารลองเลยโอ้มั่ข้างหน้าไม่เป็นมั่ข้างหลังเลยมั่ข้างหน้าเออได้มั่งได้แล้วนี่น่ะเป็นมั่งได้รุ่นขั้นตอนในการมั่งหัวเสีดีออกไป อาจารย์ช้อยอืมนี่เป็นอาจารย์โดยอาจารย์ช้อยอาจารย์เฮาเด้อจบปริญญาโทไอทีอยู่ในเวียดนามสร้างเทคนิคซ่อมแปลงแก้ไขทางฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์น่าถือว่าปดไว้ละเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหัวซีดีเป็นนักเติบตัวนี้ใส่ตัวรบีดมัน เขาจะเอาตัวตัวถุงเนี่ยเอาฮาร์ดดิสซ enfin ์ S caso, S D เนี่มาประกอบใส่ได้ไหมเอาฮาร์ดดิสตัวนี้ออกก่อนจะเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ ติดกาวเจ้าเมี่ยงกเสียออกของสองเสียออกตัวนี้มาแทนตัวนี้เอาโบได้ใส่น,นี่วะใช่แล้วกันบูทโบได้ต้องเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ตัวนี้มาใส่น,นีอ่อืมเดี๋ยวสลอตหนึ่งกับสองอ่าขั้นตอนในการเปลี่ยน ก็คือเอาตัว SSD มาแทนที่ฮาร์ดดิสก์เก่ายทาาสะะดจากนั้นจะเอาฮาร์ดดิสก์เก้านี้มาใส่ซองของหัวซีดีนี้นะทำบริเวณจั่นนี่ตัว SSD <c oughs> มันจะบูตบาได้กำลังอยู่ในขั้นตอนติดตั้งเลย sinh viên giỏi trong lớp <laughs> điểm đi. cao nhất, vấn đề con việt cái này ngon rồi, giáo viên bình thường mà,คะแนน súng cái này này con việt, lớp là chán việt này ngon này. ผมไปเพจได้ผมเพจได้เห็นที่อเลยข้อมูลบดกระถางผมซืออ้อบมไปเพจมาข้อมูลอย่างบดวิทยานินพนธ์ปร,ริญญาโทนอนอยู่หันมัดกันเฮ็ดตายแล้วเป็นโอ้ยคอมตายเลยมันคนตายนวเราเลยยังในช่วงกำลังเล่งเฮ็ดบด สวยเลยถึงทางครับลงกันแล้วนะมาลดประกรอบเข้าไปลงเงินกันลดนะคือมือถือนะแสนหนึ่งตัวหาสิบก็ได้มาล้วนราลัยมาล้วนนี่นมวางเปลี่ยนพาดินมันฮีทเวกซาลดเพิ่มสเปคสปีดให้มัน จากมันเป็นตัวเต้าให้มันมาเป็นตัวม้าเลยตัวเต้าไว้ก่อนกับตายได้เสริมงานมันข้างกะเกียนอ่าเอา S S D มาใส่บล็อกของฮันดี้สต๊อเก่าและเอาฮันดี้สตัวเก่านี้มาใส่ซองของซีดีลอง ก็ไปสำเร็ตอันนี้แหละตอนมาน้ำมันอนนอ,อนได้เลยนี่เปิดค้นเลยเปินประกอบครบแล้วไอ้วานเลยได้แล้วนี่งับขอกอนใช้ทรายก่อนทรายโจ้แล้วอันนี้คือเหลือซะน,นะใส่ไหม <c oughs> อ่มาวันนี้ประกอบได้ละ แล้วก็ปิดฝาใส่ไปเลยนะจากนั้นเราก็เข้าสู่ขั้นตอนในการติดตั้งวินโดว์ติดตั้งแล้วได้แล้วนด้ปะบ,บีบเลยตลับตลับ ก้อนนี่มันสัางนะส่งสั่งมากแบ่งอมเยอะก็ไดทถอดแบตแบตมันอยู่ในโหถอดออกได้ลุ้นหมเนาะลุ้นนี่มันแบตอยู่ในมั้งเป็นก้อนย่เอาเซวอร์ดีก็ได้วปั๊บออได้บ่ีาเราเข้าไปเนี่